เค้กสก๊อตไบร์ทรูปร่างหน้าตาเค้กป้าดูมาจากช่องคุณเอมม่ากูดดี้สลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะ แต่ในคลิปนี้จะเป็นเค้กสูตรนึ่ง รวมถึงเค้กทั้งสองสีจะถูกนึ่งในซึ้งเดียวกันไม่ได้ทำแยกชิ้นแล้วค่อยมาประกบ เอาละค่ะไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ก่อนลงมือตีแป้งให้นำน้ำใส่ซึ้งแล้วตั้งไฟเตรียมไว้เลยค่ะ นำไข่ไก่เบอร์2มา2ฟอง จุดๆที่เห็นนั่นไม่ใช่ฝุ่นนะ มันมาจากไข่ไก่ น้ำตาลทราย 60 กรัม หรือ 5 ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงช้อนตวงป้าใช้ของไดโซะ ตามด้วยเกลือ 1 หยิบมือ ตีให้ไข่แตกและส่วนผสมพอเข้ากัน ใช้เวลาตีแค่แป๊บเดียวนะคะ ถัดมาเราจะใช้ SP โดยนำ SP ป้ายที่หัวตี หน้าตา SP ดูรูปมุมบนซ้ายเลยค่ะ จำเป็นต้องใช้นะ SP จะช่วยให้เค้กนุ่มขึ้น หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไป ใช้ SP ครึ่งช้อนโต๊ะหรือประมาณ 7.5 กรัม ตีด้วยความเร็วสูงสุดเป็นเวลา 2 นาที เมนูนี้จำเป็นต้องใช้เครื่องตีนะคะ ใช้ตะกร้อมือไม่น่ารอด แล้วเครื่องตีควรจะมีกำลังตั้งแต่ 300 วัตต์ขึ้นไป เพราะว่าตัวส่วนผสมค่อนข้างเหนียว หลังจากตีไปแล้ว 2 นาที ส่วนผสมที่ได้จะต้องดูข้นขาวแบบนี้นะถึงจะถูกต้อง นำแป้งเค้ก 48 กรัม หรือ 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงฟู 1 ช้อนชา ร่อนลงไปในส่วนผสมที่ตีไว้ คนให้พอเข้ากันอย่าเพิ่งเปิดเครื่องตีนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแป้งมันจะฟุ้ง จากนั้นเปิดเครื่องตีใช้ความเร็วสูงสุดเป็นเวลา 5 นาที เครื่องตีที่ป้าใช้อยู่เนี่ย 300 วัตต์แล้วนะ แป้งยังออกจะค่อนข้างเหนียวเลยค่ะ ดูสิ แทบจะไม่ไหวเหมือนกัน ในระหว่างตีหยุดเครื่องแล้วปาดโถตีเป็นระยะระยะด้วยก็จะดี หลังตีส่วนผสมจะดูข้นขาวแล้วก็หนืดแบบนี้ นำน้ำมันพืชมา 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาเทรวมกัน ค่อยๆเทน้ำมันพืชและกลิ่นวานิลาลงไปในส่วนผสมช้าๆ โดยระหว่างเทตีไปเรื่อยๆนะด้วยความเร็วต่ำ เมื่อเทน้ำมันพืชและกลิ่นวานิลาหมดแล้วให้ตีต่อด้วยความเร็วต่ำเป็นเวลา 30 วินาที ย้ำ 30 วินาทีนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศ แบ่งแป้งมา 1 ใน 3 หรือประมาณ 80 กรัมนิดๆ ส่วนที่ถูกแบ่งออกมาจะใช้ผสมสีเขียว หยดสีผสมอาหารลงไปโดยส่วนผสมที่อยู่ในโถใหญ่ป้าจะหยดเป็นสีเหลืองมะนาว ส่วนที่อยู่ในถ้วยเล็กป้าจะหยดสีเขียวแก่ลงไป ต้องใช้สีเยอะนิดนึงนะจ๊ะ คนสีให้เข้ากันกับแป้ง ถ้าสีมันจืดไปหยดสีเพิ่มนะคะ สีเขียวต้องใช้ค่อนข้างเยอะไม่อย่างนั้นมันจะดูไม่เหมือนสก๊อตไบร์ท นำพิมพ์ที่ทนความร้อนได้มาปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบ คลิปนี้ป้าใช้พิมพ์ขนาด 16.5 เซนคูณ 11.5 เซน ป้าใช้เป็นพิมพ์แก้วนะคะ จริงๆมันเป็นเหมือนกับกล่องเก็บอาหารนะคะ ซื้อมาจากโลตัสนะ มันจะมีฝาปิดด้วย ตอนใช้ก็เอาฝาปิดออก เทแป้งสีเหลืองลงไป เกลี่ยแป้งให้เรียบ กระแทกพิมพ์ 3-4 ครั้ง จากนั้นปิดพิมพ์ด้วยฟอยล์ ถ้าไม่มีฟอยล์ให้ใช้ผ้าขาวบางขึงที่ฝาซึ้ง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงบนหน้าขนม ตอนนี้น้ำที่ต้มไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเดือดพอดีเลยค่ะ นำขนมวางลงไป ปิดฝาให้แน่นแล้วนึ่ง ด้วยไฟกลางค่อนมาทางแรงเป็นเวลา 6-8 นาที ป้านึ่งมา 6 นาทีก่อนนะคะ แล้วเปิดฟอยล์ดู โดยให้ลองแตะที่หน้าขนมเบาๆ ย้ำเบาๆนะคะ ถ้าหน้าขนมมันตึงๆพอที่จะเทชั้นถัดไปได้ ก็เทชั้นถัดไปได้เลยค่ะ แต่ถ้ามันยังดูแบบนิ่มเกินไปให้นึ่งต่ออีกสักครู่นะจ๊ะ นี่นะ แตะแตะแตะเบาๆแบบนี้นะจ๊ะ ก่อนที่จะเทแป้งสีเขียวลงไปกระแทกเจ้าตัวแป้งสีเขียวด้วยเพื่อไล่ฟองอากาศ แล้วก็เทลงไปบนแป้งสีเหลือง ตอนนี้หรี่แก๊สเป็นไฟอ่อนก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะร้อนมือ เกลี่ยแป้งเบาๆให้ทั่ว คลุมฟอยล์ นึ่งด้วยไฟกลางค่อนมาทางแรงอีก 20-25 นาที หรือจนกระทั่งขนมสุก นำขนมออกจากพิมพ์พักผึ่งจนกระทั่งเย็นก่อนตัด เนื้อขนมนุ่มนิ่มอยู่นะคะ หน้าขนมไม่เรียบไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวเราแก้ได้ เค้กป้ามันฟูแล้วก็มาชนฟอยล์ด้วยค่ะ ทำให้ดูไม่ค่อยสวยแบบนี้นะ นี่กดให้ดูความนุ่ม ตัดแต่งขอบขนมทั้ง4ด้านให้สวยงาม โชว์ความนุ่มอีกสักรอบ นุ่มจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้ ตัดขนมเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ สำหรับป้า ป้าจะตัดแบ่งเป็น2ชิ้นนะจ๊ะ ให้ดูความนุ่มนิ่มอีกรอบ นี่ ขี้อวดเนาะ ถัดมามาตกแต่งให้มันดูเหมือนสก๊อตไบรท์มากยิ่งขึ้น หน้าขนมไม่เรียบ เราก็เฉือนมันออกไปซะ เสร็จแล้วใช้มีดขูดเบาๆให้มันดูเป็นขยุกขยุย ขูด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 ไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งได้ลักษณะที่ต้องการก็หยุดมือ จะบอกว่าเจ้าหน้าขนมที่ไม่เรียบเนี่ยจริงๆไม่ต้องเฉือนออกก็ได้นะ ขูดเลยก็ได้ค่ะ ดูนะ หลังจากขูดเสร็จแนะนำว่าให้ลองกดเจ้าขุยๆลงไปให้แน่นติดกับเนื้อเค้กมากยิ่งขึ้นนิดนึง ป้าคิดเองเออเองนะคะว่ากดแล้วมันสวยกว่า เมนูนี้ถ้าบ้านไหนมีเด็กอธิบายให้เด็กๆเข้าใจด้วยนะคะ ว่าอันไหนขนม อันไหนฟองน้ำล้างจาน อันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ก็เหมือนอยู่นะ ถ้าอยากจะทำฟองๆให้มันดูเหมือนฟองน้ำยาล้างจาน ให้นำนมสดแช่เย็นให้เย็นจัดๆเลยนะคะ จากนั้นตีฟองนมค่ะ การตีฟองนมดูเหมือนฟองน้ำยาล้างจานก็จริงแต่ว่าฟองจะแตกตัวค่อนข้างง่ายนะ ถ้าตักราดแล้วรีบกินทันทีจ้าก่อนที่ฟองมันจะหายไป ย้ำนะคะ บ้านไหนมีเด็ก อธิบายเน้นย้ำกับเด็กๆเลยนะคะ ว่าอันไหนกินได้หรือไม่ได้ ป้าแอบเป็นห่วงเหมือนกัน เมื่อตีเสร็จจะได้ฟองนมออกมารีบตักราดบนขนมแล้วรีบกินทันทีก่อนที่ฟองจะแตก บางคนอาจจะใช้เป็นไข่ขาวตีให้ขึ้นฟองก็ได้นะคะ แต่ว่าเลือกใช้ไข่เกรดที่กินดิบได้เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แบบมีฟอง ถ้าอยากให้ดูเหมือนน้ำยาล้างจานใช้น้ำผึ้งสัก1ช้อนโต๊ะ จากนั้นเคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ จนกระทั่งน้ำผึ้งข้นหนืดขึ้น เขาจะมีการเดือดเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้นะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ถ้าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ หนืดพอหรือยัง ลองตักน้ำผึ้งหยดในน้ำเย็นดูถ้าจับตัวเป็นก้อน แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ รีบราดน้ำผึ้งลงบนเค้กในขณะที่น้ำผึ้งยังอุ่นๆอยู่ เพราะว่าถ้าน้ำผึ้งเย็นสนิทเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวแข็งเทไม่ได้นะ เสร็จแล้วจ้านำไปเสิร์ฟได้เลย ป้าทำไมต้องเคี่ยวน้ำผึ้งไม่เคี่ยวได้ไหมราดเลยได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะเหลวค่ะ ย้อยลงมาไม่ค่อยอยู่ทรง เนี่ยค่ะ แป๊บเดียวเขาก็จะแผ่ออก อาจจะดูไม่ค่อยเหมือนน้ำยาล้างจานเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้อยู่ ทำแล้วเก็บได้นานไหม ถ้าเฉพาะเนื้อเค้กอย่างเดียวไม่รวมพวกของตกแต่งอื่นๆนะคะ ทำเสร็จแล้วเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา 2-3 วันนี้ได้อยู่ อาจจะแข็งขึ้นบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะ ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร แป้งเค้ก 1 บาท 73 สตางค์ ป้าซื้อแป้งเค้กมากิโลกรัมละ 36 บาทนะคะ ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปมีขาย ผงฟูตีไป 2 บาท ไข่ไก่ 8 บาท น้ำตาลทราย 1 บาท 50 สตางค์ น้ำมัน 2 บาท เกลือ 10 สตางค์ กลิ่นวานิลา 2 บาท SP 2บาท63สตางค์ SP กระปุกหนึ่งกระปุกเล็กแบบที่ป้าใช้เนี่ย ขนาด 100 กรัม ราคากระปุกละ 35 บาทนะคะ อาจจะบวกลบบ้างเล็กน้อยนะ ขึ้นอยู่กับว่าซื้อที่ไหน จำเป็นต้องใช้นะคะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง สีผสมอาหารป้าตีไป 3 บาทนะ รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 22 บาท 96 สตางค์ 1 สูตรถ้าตัดแบ่ง 2 ชิ้นเหมือนป้า ต้นทุนวัตถุดิบก็จะอยู่ที่ 11 บาท 48 สตางค์ต่อชิ้น ยังไม่รวมพวกฟองนมหรือว่าน้ำผึ้งนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจิปาถะอื่นๆ ใครจะทำขายบวกพวกนี้เข้าไปด้วยนะคะ ราคาขายขายกี่บาทดี แนะนำว่าให้คิดต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง บวกทุกอย่างให้เรียบร้อย บวกกำไรที่พอใจ บวกค่าแพ็กเกจต่างๆ แล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยค่ะ ถ้าเป็นป้า ป้าก็คงจะขายชิ้นละ 25 บาทมั้ง ป้าไม่อยากนึ่งอบได้ไหม บอกตรงๆจ้า อันนี้ไม่ได้ทดลองไว้นะ ขออภัย สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ